สวัสดีค่ะ พี่ป๊อปเปิ้ลก็อยู่ที่หน้าร้านเช่นเคยนะคะ วันนี้เนาะเรามาใส่ตัววิกผมนะคะ รุ่นนี้จะเป็น ทรงที่แบบว่าด้านหน้าของเขาอะจะสั้นแล้วข้างหลังจะยาว เป็นวิกที่ใช้ทำอะไรนะลูก งานคอสเพลย์เหรอ
ใช่
ใช่ไหม
คอสเพลย์ก็ได้
คือ วิกตัวนี้นะคะ เป็นงานที่เรามีการสั่งผลิตมาโดยเฉพาะเช่นกันเป็นงานพรีเมียมนะคะ มีหนังศีรษะที่เนียนมาก แล้วก็ใส่แล้วมันจะเหมือนหัวของเราจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ป๊อปเปิ้ลจะใส่ให้ดูนะคะว่าทรงของเขาจะเป็นประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ที่เกะกะ อันนี้คือผมจริงของพี่ป๊อปเปิ้ลเลยนะคะ เนี่ยก็คือเป็นผมที่แบบว่า อันนี้ตัดผมมาเพื่อที่จะให้มันง่ายในการที่จะ ถ่าย เขาเรียกอะไรนะ เวลาเราใส่วิกให้ ดูอะเนาะจะได้แบบว่า มันดูความแตกต่างที่ชัดอะ เพราะว่าผมจริงกับผมวิกอะความสวยมันแตกต่างกันมากเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ป๊อปเปิ้ลจะใส่ให้ดูเนาะเราต้องใส่เน็ตคลุมผมก่อนนะคะ คือต้องเก็บผมเราให้เรียบร้อยนะคะ ตัวเน็ตนี่จะมีแบบ ด้านหนากับด้านบางนะคะ คือทำยังไงก็ได้ให้เราแบบว่าเป็นคนหัวโล้นอะ เก็บแบบนี้เลยนะคะ มันจะได้ความกระชับ ความแน่น อย่าลืมเอาหูตัวเองออกมาด้วยนะคะ เวลาใส่วิกอะก็คือไม่ใช่ว่าใส่ปิดหูไป เพราะว่า เวลาเราใส่วิกอะกรณีที่เราอยากจะเหน็บหูอะไรเงี้ยมันสามารถเหน็บได้นะคะ นี่เลยตะขอนะคะ ตะขอจะมีอยู่สองฝั่งซ้ายขวาเลยนะคะ เอาไว้ให้เราปรับขนาดรอบหัว คือจะมีเส้นริบบิ้นตรงนี้นะคะ เราก็สอดเข้าไป หัวแต่ละคนเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน แต่ว่าด้วยวิกผมอะมันสามารถที่จะปรับระดับได้อยู่แล้วนะคะ ใส่แน่นนะไม่มีหลุดนะคะ อันนี้ก็หวีได้อะไรได้ปกติเหมือนกับผมของเราเลยค่ะ เวลาหวีวิกก็หวีให้ถูกวิธีนะคะเนี่ยพี่ป๊อปเปิ้ลจะมีการแนะนำตลอดเลย เวลาหวีวิกก็หวีจากข้างล่างก่อน แล้วก็ค่อยๆขึ้นบนนะคะ มันจะได้แบบว่าลดการพัน หมายถึงว่าคือมันไม่เป็นฝอยแล้วมันไม่ช็อตนะคะ เดี๋ยวค่อยมาหวีอีกทีหนึ่งบนหัวเรา ใส่ก็ใส่จากข้างหลังมาข้างหน้า คือพี่ป๊อปเปิ้ลจะชอบใส่วิกจากข้างหลังมาข้างหน้า มันถนัดกว่าเนาะมันแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าเวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ย คือเราก็ยัดตัวข้างหลังนะคะ ยัดผมข้างหลังเข้าไปให้หมดเลยปึ๊บ คือทรงวิกอะจะเป็นหน้าม้านะ จริงๆแล้ว เป็นหน้าม้าแต่ว่าด้านข้างอะ ด้านข้างจะเป็นแบบแนวแบบ เกาหลีเกาหลีญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะเนาะข้างหน้า